ชินจัง avatarworld ตอน แข่งขันขโมย อ่ายำยำยำโอ้โห น้ำแข็งใสวันนี้โคตรอร่อยเอ้ย อร่อยยำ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 เอ้ยเฮ้ย รู้สึกอิ่มแล้วเฮ้ออันนี้ของมันลดราคาเยอะจังเลยวะเฮ้ย กูรู้สึกดีใจ เอ่อ นี่เจ้าแดงทำไมเจ้า แดงอ่ะอ่านหนังสือเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย ก็กูชอบอ่านหนังสือแล้วทำไมตัวเองต้องใส่อะไร เนี่ย เอามาปิดหัวตัวเองทำไมเนี่ยฮะผ้าพันแผลเนี่ย เอาก็เพราะว่าเจ้าแดงเนี่ยนี่ดูดิต่อยหัวกูหัวกูปูดกูกลัวปวดอีกแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะโอ้ยยังไงก็เถอะนะ แล้ววันนี้จะไปปล้นที่ไหนอีกล่ะเจ้าแดง เฮ้ยอะไรน่าเอจะว่าไปนะอืมอันนี้ก็อร่อยดีนะเนี่ยเดี๋ยวกูกินก่อนดีกว่าอืมเดี๋ยวเจ้าเขียวมันกินด้วยเออยำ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 เฮ้ยวันนี้เนี่ยหน้าของอร่อยมาเฮ้ยอร่อยเฮ้ยเจ้าเขียวไม่กินใช่ไหมเดี๋ยวกูขอนะยำยำยำเฮ้ยอร่อยอาเจ้าเขียวเอาไปล้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยล้างทีหลังกันนะแต่ว่าวันนี้นะฉันขอไปปล้นเงินได้ไหมขอไปปล้นของได้ไหมเนี่ยเฮ้ยงั้นนะกูนะขอไปปล้นของอื่นได้ไหมอ่ะเอาเอาต้องเอาภารกิจของฉันก่อนนี่เพราะฉันน่าพูดก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเธอไม่ไปทางฉันเอาก่อนเดี๋ยวเธอนะจะไปเถียงใช่ไหมเฮ้ยจะมาเถียงแล้วไงว่าจะมาเขียวเฮ้ยจะกูต่อยเลยเฮ้ยอย่างงั้นเอานี้ไหมเราหาเจ้าเขียวงั้นเราอะแยกย้ายไปแข่งกันขโมยปลาถ้าเกิดว่าใครน่าได้ของเยอะที่สุดนะถือว่าชนะไงล่ะอ่านถือของเร็วเข้าเรียมตัวไปขโมยได้แล้วเฮ้ยได้เลยเจ้าแดงบอกเลยนะว่าฉันต้องชนะแน่นอนเฮ้ยเจ้าเขียวเนี่ยนะไม่มีทางชนะหรอกเฮ้ยฉันกูว่านะกูจะต้องชนะยีเจ้าเขียวให้ได้เอ๊ะจะว่าไปปล้นอย่างดีเออเอา อันนี้ละกันเออวันนี้นะมาปล้นอย่างนี้นะเฮ้ยใส่คอว้าวสำเร็จแล้วใส่คอนี่ราคาเป็นล้านเลยนะกูว่านายเจ้าเขียวจะต้องแพ้กูแน่นอนฮึฉันรู้สึกว่านะมัน perfect เออเจ้าเขียวมึงแพ้กูแน่นอนงั้นขโมยไปให้หมดเลยฮ่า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 เอ๊จะว่าไปนะซื้ออะไรดีอุ้ยเอากางเกงในดีไหมอ่ะไม่เอามันโรคจิตเกินไปเอ๊ะเราต้องหาเงินสินะไม่งั้นนะเจ้าแดงคงจะชนะฉันแน่เลยอุ้ยจะว่าไปนะเราเป็นโจรนี่เดี๋ยวเราต้องปลอมตัวก่อนนี่ใส่แว่นตาเลยนี่ใส่ไปเออจึ๊บเออเดี๋ยวต้องใส่แว่นตาเนียนๆก่อนนี่ใส่หมวกไปด้วยโอ้ยถึงฉันจะเจ็บแผลก็ตามมาเดี๋ยวเอาที่ฉันลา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  โอ้ทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยนะเนี่ย เออมีคนมาชมด้วยแต่ว่าจริงๆฉันเป็นโจรตะขากเราเป็นโจรหัวล้วนด้วยอ่ะ เออเอาอะไรดีนะ <laughs> เอาอะไรต่อดีนะ เอจะว่าไปอะไม่มีของแล้วนะไปลูกจ้ากลับบ้านกันจ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อของจนได้อะไปลูกจ้ากลับบ้านกันแล้วไปเร็ว เข้า ไปเร็วเข้าเข้าฟางกลับกันดีกว่าได้เลยค่ะคุณแม่ ลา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 ว้าววันนี้ของเซลล์ของฉันเยอะจังเลยนะเนี่ยลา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 โอเคกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว อ่าดูเหมือนว่าจะมีคนกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบไปปล้นเลยเอไปปล้นที่ไหนดีโอ้ โอ้ย อ่าเสร็จฉันแหละนี้เลยโอ้โหทองของฉันเดี๋ยว เราเอาของกลับไปดีกว่าโอ้ยมันมีทองทั้งหลายอันเลยอ่ะโอ้ฉันรู้สึกชอบจังอ่ะนี่เราว่านะเราเอากลับบ้านไปให้หมดเลยดีกว่านี้เลยเอาไป เอ่อประมาณนี้นะกันนะเพราะว่าอันอื่นไม่ค่อยแพงอ่ะประมาณหกสิบอันนี้เป็นร้อยเลยนะเป็นล้านเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าว้าวทิ้งของไว้นี่เลยว้าวเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อของต่อ เฮ้ยมาถึงสักทีร้านรองเท้าที่ฉันชอบเฮ้ยมีกล่องสุ่มอะไรด้วยว่ากล่องสุ่มเบบี้ทีหรือไงเนี่ยขโมยไปให้หมดอือไม่มีใครอยู่มองซ้ายมองหัวรู้สึกว่าตาข้างซ้ายฉันมันกระตุกกระตุกเฮ้อแสดงว่าฉันโชคดีเฮ้ยเดี๋ยวนะเหี่ยวอะไรวะว้ายรองเท้าใหม่ของชอบของกูเลยแต่ว่าอันนี้ซื้อบ่ได้เพราะกูไม่มีบ่มีตังค์แต่ว่าเราขโมยได้นี่ ขโมยได้อุ้ยมีคนทะเลาะกัน แอบเอานี่ไปดีกว่านั้น bye bye นะจ๊ะจู้จู้ bye bye ฮ่าฮ่าได้ขโมยแล้ว เอ๊ที่นี่มีอะไรนะโอ้ ของสวยเหลือเกิน ว้ามีเครื่องสำอางด้วยเดี๋ยวฉันขอแต่งดีกว่าโอ้ไม่ได้สิเราเป็นผู้ชายนี่เราไม่ใช่ผู้หญิงเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ารูปนี้มันแปลกๆนี่มันเจ้าตัวนั้นดิที่มากวนเราแล้วมากัดพวกเราเหรอเฮ้ยดูดิมีความทรงจำมาทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยดูดิมีภาพต่างๆนี่เลยอย่าบอกนะว่าอันนี้อ่ะมันเป็นรูปของกันเจ้าแดงอ่ะโอ้ดูดิมีภาพแต่ละคนด้วยอย่า ตายแล้วอ่ะเฮ้ยฉันว่านะเรื่องนี้ปล่อยไม่ได้อุ้ยจะว่าไปโอ้ยมีคนถ่ายรูปด้วยเล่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 อุ้ยฉันจะถ่ายรูปเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันมีแหวนด้วยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะว้าวรูปถ่ายอีกแล้วเหรอเฮ้ยตาย เดี๋ยวเราไปรีบขโมยต่อดีกว่านะเอเอาอะไรไปดีฉันว่าเอาไปแค่นี้ละมั้งเฮ้ยจะว่าไปฉันยังไม่ได้ไปขโมยสมบัติเลยนี่หว่าเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่านะเฮ้ยรู้สึกว่า เราเนี่ยนะต้องขโมยเยอะๆแหละไม่งั้นเจ้าแดงอันนี้แน่นอนเลยไอ้มาถึงสักทีบ้านที่เรารอคอยโอ้ฉันเอ่อออกมาจากเครื่องบินเนี่ยแหละ ไอ้จะว่าไปนะบ้านนี้โคตรสวยโลหลาเลยเฮ้ยไม่ได้อาจจะมีเจ้าของบ้านว่าแต่เราได้สำรวจไปทั่วแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราเราไปคือข้างบนเอของเยอะแล้วเนี่ยแล้วมีอะไรต่อดีนะข้างบนไม่มีเสียงใครแสดงว่าคนไม่อยู่ไอ้จิ๊บเฮ้ยมีหมอนยูนิคอร์นด้วยเดี๋ยวเราไม่ขโมยดีกว่าเราต้องไปขโมยของไปไปเฮ้ยเดี๋ยวนะอาจารย์เอฉันเห็นอะไรแวบๆออกมาเดี๋ยวเปิดก่อนดีกว่าอ่าดูเหมือนว่าจะมีสมบัติอยู่ในนี้ด้วยแฮะว้าวดีจังเลยเนี่ยฉันชอบเดี๋ยวเราแอบปิดไว้ด้วยดีวันนั้นเดี๋ยวเจ้าของรู้นี่เอาไปฉันว่านะเอากลับก่อนดีกว่าวู้เฮ้ยนี่เลยขัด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 แล้วก็ถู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 เฮ้ยรองเท้าใหม่เอี่ยมออก เลยนี่เลยนี่เลยเฮ้อเดี๋ยวขัดซะหน่อยชึบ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 โอเคนี่เลยขัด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 โอ้รองเท้าสะอาดเอี่ยมอ่องนี่เนี่ยคือขัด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 นี่เลยขัดซ้ายขัดขวาขัดหน้าขัดหลังนี่เลยนี่เลยถูไปแรงๆแล้วก็นี่เช็ดเช็ดเช็ดเฮ้อโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวถึงเวลาเอานี่มาล้างก่อนดีกว่าชึบนี่เลยขัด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 ถูถูถูเฮ้ยมันยังไม่สะอาดเดี๋ยวมันยังไม่ขี้นกอยู่เลยนี่แน่นี่ขี้หมาขี้อะไรไม่รู้ถอยไปซะนี่แน่นี่แน่กลับไปคุยกับหลังมะม่วงนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยนี่เช็ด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 เฮ้ยโอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวปิดน้ำให้เจ้าเขียวแป๊บเฮ้ย นี่โอ้ยเฮ้ยชนะสนุกโอ้ไม่ได้นี่นี่มันขัดรองเท้า เฮ้ยฉันว่านะอันนี้เนี่ยแหละเหมาะสมแล้วเฮ้ยนี่เดี๋ยวเรามาแกะกล่องสุ่มไม่พิธีกันต่อดีกว่านะโอเคโอ้ยไม่ใช่กล่องสุ่มไม่พิธีกล่องสุ่มรองเท้าฮ่าฮ่า เฮ้ยมารอเจ้าเขียวนานจังเลยนั่นเนี่ยเฮ้ยบิงซูแล้วก็หมดแล้วด้วยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวรอเจ้าเขียว แป๊บเฮ้ยลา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  นี่เจ้าแดงกูมาแล้วนะอยู่นี่เองเจ้าแดงทำอะไรเจ้าแดงตื่น เฮ้ยยายเจ้าเขียวไปทำอะไรเนี่ยชักช้าเลยก็ตอนนี้มันหกโมงเย็นแล้วนะอ่าถึงเวลาเอาของมาอวดกันแล้วเดี๋ยวเราเอาไปอวดตรงนู้นดีกว่านะโอเคได้เลย เอาละเอาล่ะเดี๋ยวฉันนับให้ดูนะนี่เลยหนึ่งนี่ฉันไปขโมยทองมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ต่อไปก็เจ็ด แปด แปดแล้วมีเอ่อเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอมีต่อไหมอ่ะเอไม่มีแล้วนะเจ้าแดงเอ้ยมีอีกสิบสาม เออเดี๋ยวมีกี่อันนี้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเขียนนะแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้สิบสามเจ้าแดงดิเฮ้ยนี่กวนตีนกูวะไปเอาของแพงๆมาจากไหนวะเฮ้ยฉันเฮ้ยกูว่านะถ้าเกิดว่ากูเห็นเสร็จแล้วเดี๋ยวกูตื้อมันเลยทีนี้เฮ้ยอิจฉาเหลือเกินเฮ้ยนี่เจ้าเขียวเดี๋ยวกูนับแล้วนะอ่ะกูได้กล่องสุ่มไม่วิธีมานี่หนึ่งแกะออกมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเฮ้ยทำไมกูได้สิบเอ็ดวะเฮ้ยยายเจ้าเขียวมึงอะปล้นมาที่ไหนมาวะกูรู้สึกหงุดหงิดกับมึงแล้วนะยายเจ้าเขียวเอ้กูน่ะไปปล้นที่บ้านหนึ่งมานะแล้วก็ที่สนามบินนะมันมีร้านขายเพชรแล้วก็เอ่อห้างสรรพสินค้าน่ะเอ้ยยายเจ้าเขียวมึงบังอาจมาหลอกกูไม่ชวนกูไปตั้งแต่แรกเอาก็เจ้าแดงก็ดีบอกว่าให้ไปแข่งกันซื้อดิเอ้ยยายเจ้าเขียวมึงน่าเกินไปแล้วนะเดี๋ยวกูต่อยอีกเลยไอ้เดี๋ยวนะยายเจ้าแดงเฮ้ยทำไมทำแบบนี้เด็เฮ้ยมึงเนี่ยนะทำผิดกฎของกูมึงอะแอบขี้โกงใช่ไหมไอ้เดี๋ยวนะกูไม่ได้ขี้โกงซะหน่อยเอ้ยโดนอ้าตายแล้ว